นิสสันประกาศเปิดตัวเทคโนโลยี Vehicle to Grid หรือการชาร์จแบบ 2 ทิศทางที่พร้อมให้เป็นเจ้าของในปี 2026 นี้สำหรับเทคโนโลยี V2G นั้นเป็นแผนซึ่งอยู่ในธุรกิจของนิสสันที่จะช่วยให้เจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าสามารถใช้ไฟฟ้าที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่รถยนต์เพื่อจ่ายไฟบ้านหรือขายกลับเข้าสู่ระบบโครงข่ายไฟฟ้าได้ซึ่งทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นได้ทั้งพาหนะและหน่วยจัดเก็บพลังงานเคลื่อนที่ทั้งนี้หลังจากทดลองใช้เป็นเวลา 1 ปีที่มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมในสหราชอาณาจักร นิสสันได้กลายเป็นบริษัทผลิตรถยนต์แห่งแรกที่ได้รับการรับรองในรหัส G99 Grid และได้เปิดตัวเทคโนโลยี V2G ในสหราชอาณาจักรด้วยชื่อบริษัท Nissan Energy ก่อนจะเปิดตัวในตลาดยุโรปอื่นๆเพื่อให้ผู้บริโภคมีทางเลือกในการใช้โซลูชัน V2G ครับ คุณทรงวิทย์ ทิติปุญญาประธานบริหารบริษัท Eternity and One จำกัดได้ถือโอกาสพูดคุยกับนักข่าวและสื่อมวลชนในโอกาสเปิดโชว์รูมอวตารบางนาที่จะพร้อมใช้บริการครบวงจรในเร็วๆนี้โอกาสนี้นะครับทางบริษัท Eternity and One จำกัดจัดกิจกรรม Avatar 11 เป็น showcase ที่เซ็นทรัลเวิลด์พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 ตุลาคมที่ผ่านมามีคนที่เข้าไปให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับแบรนด์รถยนต์ Avatr นั้นเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ทำให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าคึกคักมากยิ่งขึ้นโดยแบรนด์รถยนต์ Avatr นั้นชูจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีความพรีเมียมและหรูหราโดยทางบริษัท Eternity and One จำกัดนั้นเป็นผู้นำเข้านะครับแล้วก็เป็นผู้จำหน่ายรถยนต์ Avatr อย่างเป็นทางการในประเทศไทยซึ่งในเร็วๆนี้ก็มีแผนการที่จะเปิดโชว์รูม Avatr ที่บางนาอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ในอนาคตในปี 2025 มีแผนการที่จะนำเข้ารถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับของ Avatr เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยต่อไปด้วยครับบริษัท MF Motion จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Indian Motorcycle อย่างเป็นทางการเพียงผู้เดียวในประเทศไทยเปิดตัว The All New Indian Scout รุ่นปี 2025 พร้อมขยายเครือข่ายดีลเลอร์ให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคในประเทศไทยโดย The All New Indian รุ่นใหม่นี้เปิดตัวใหม่ทั้งหมด 4 รุ่นได้แก่รุ่น Scout Bobber Standard ราคา 599,000 บาท รุ่น Scout Bobber Limited Tech ราคาเริ่มต้น 690,000 บาท พร้อมด้วยรุ่น Sport Scout Limited Tech ราคา 729,000 บาท และรุ่น 101 Scout Limited Tech ราคาเริ่มต้น 869,000 บาท นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะเปิดตัวแทนจำหน่ายเพิ่มอีก 2 แห่งในจังหวัดเชียงใหม่และภาคอีสานเพื่อขยายเครือข่ายดีลเลอร์และตอบรับความต้องการของลูกค้า Indian Motorcycle ให้ครอบคลุมทั่วประเทศไทย